อ่ะโอเค
ทำความเคารพ ปฏิญญาโรงเรียนบ้านดงมัน ในนามคณะครู นักเรียนโรงเรียนบ้านดงมัน ขอให้ คำมั่นสัญญา โดยมอบหมายให้ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านดงมันตำบลโพโค อำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ ประธานกรรมการสภานักเรียนเด็กชายเกษมสันต์สามสีจะเป็นผู้นำกล่าวลำดับต่อไป
ข้าพเจ้า นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่
โรงเรียนบ้านดงมัน
โรงเรียนบ้านดงมัน
ตำบลคอคู
ตำบลคอโค
อำเภอเมืองสุรินทร์
อำเภอเมืองสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่
การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1
การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1
ขอสัญญาว่า
ขอสัญญาว่า
ข้อ 1
ข้อ 1
ข้าพเจ้าจะมาเรียนทุกวัน
ข้าพเจ้าจะมาเรียนทุกวัน
และจะตั้งใจเรียนทุกวิชา
และจะตั้งใจเรียนทุกวิชา
ข้อ 2
ข้อ 2
ข้าพเจ้าจะอ่านหนังสือ
ข้าพเจ้าจะอ่านหนังสือ
และทบทวนบทเรียนที่บ้านทุกวัน
และทบทวนบทเรียนที่บ้านทุกวัน
ข้อ 3 ข้าพเจ้าจะอ่านและทบทวนข้อสอบที่ครูให้
ข้อ ข้าพเจ้าจะอ่านและทบทวนข้อสอบที่ครูให้
ทุกวันและทุกเวลาที่มีเวลาว่าง
ทุกวันและทุกเวลาที่มีเวลาว่าง
ข้อ 4 ข้าพเจ้า
ข้อ ข้าพเจ้า
กับเพื่อนจะรวมตัวกันถาม
จะรวมตัวกันถาม
ตอบข้อสอบทุกวัน
ตอบข้อสอบทุกวัน
และทุกเวลาที่มีเวลาว่าง
และทุกเวลาที่มีเวลาว่าง
ข้อ 5 ข้าพเจ้าจะตั้งใจทำข้อสอบ
ข้อ ข้าพเจ้าจะตั้งใจทำข้อสอบ
ให้ได้คะแนนดีที่สุด
ให้ได้คะแนนดีที่สุด
หมดตรง ต่อแถวหัวมันเดินนะ ทำความเคารพ